อยู่ไหนเจ้านายอยู่ไหน
ไม่รู้
แล้วโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอไลฟ์ก่อน <laughs> โอเคแป๊บหนึ่งเจ้านายมานี่ไหม อยู่นี่ป่ะ สวัสดีตอนนี้ไลฟ์วิดีโอนะ เจ้านายออกประตูนี้ใช่ไหมลูกออกประตูนี้ป่ะ อ่าโอเครอ โอเคตอนนี้ไลฟ์อยู่บรรยากาศอยู่เอา bye bye หน่อย เดี๋ยวเราจะมารอมารอรับเจ้านายนะครับผมวันนี้มีแฟนๆคลับของเจ้านายมา เอ่อมารับกันที่สนามบินสุวรรณภูมิอ่า ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เจ้านายอยู่ไหนอ่ะ อยู่ทางนู้นดิโอเคเดี๋ยวเรารอดูนะฮะอันนี้นะพ่อเป็นพ่อเป็นหัวโจก บรรยากาศสดๆเลยตอนนี้อ่าน้องๆหนูๆมากันนะตรงนี้ โอเค แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับ
รอรอรอเจ้านายก่อนนะ เรารอรอรอตรงนี้นะฮะตรงนี้ออกเข้าไม่ได้อ่า
โตเลยนะเนี่ย
อันนี้เข้าไม่ได้ <laughs> โอเคสวัสดีครับตอนนี้ก็ถ่ายทอดสดอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะอย่างที่บอกนะครับวันนี้เจ้านายจะกลับมาที่เมืองไทยก็มารับกันแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่เราแบบเปิดโอกาสให้แบบเพื่อนๆเนี่ยใครอยากมารับเจ้านายก็มากันเนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าไม่อยากจะให้เสียงดังนะเกรงใจแขกผู้โดยสารคนอื่นนะ ก็เดี๋ยวเจ้านายรู้สึกตอนนี้เจ้านายกำลังรอรับกระเป๋าอยู่นะครับรอรับกระเป๋าอยู่แล้วเดี๋ยวกำลังจะเดินออกมาแล้วก็คงมาเจอกับแฟนๆนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันตอนนี้เราเจอไอ้จุกไปก่อนไอ้จุก
ไหนจูบ bye bye ดิ
เอ อ โอเคโอเคเป็นบรรยากาศง่ายๆกันเองกันเองนะฮะเป็นแฟนคลับของ เจ บี ดี เรานะฮะก็มาคุยกันบรรยากาศน่ารักน่ารักอ่าอยู่ตรงนี้นะฮะมากันเดี๋ยวรอตอน
มีลูกโป่งแขกด้วย
เอ่อเฮ้ ไปดูบรรยากาศรอบๆก่อน ตอนนี้เจ้านายยังไม่มาก็เอาเจ้าพ่อไปก่อนนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาฮะรอดูสักครู่นะตอนนี้ก็ อ่าใครอยากถ่ายรูปเล่นก็ถ่ายไปก่อนอ่าไม่เป็นไรนะสบายสบายสนุกสนุก อ่าตอนนี้เป็นเป็นเจ้าหมุดไปก่อนใช่เจ้าหมุดไปก่อน
ดังแล้ว
<laughs>
โอ้ยมือติด
ใกล้ออกยังเอ่ยเดี๋ยวรอดูนะฮะเจ้านายจะใกล้ออกงั้นเดี๋ยวขอเราขออนุญาตเจขออนุญาตเอ่อมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกนะปิ่นอยู่ตรงนี้นะเจจะถ่ายเจจะ
ขอเดินออกไปด้วยได้
อ่าปิ่นเดินเข้าไป
ไป
โอเคโอเคโอเค เอาน้องๆรอเจ้านายตรงนี้นะรอรอรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าเร็ว ไปเลยไปเลยลูกไปเลย ไปเลยไปเลย ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะที่สนามบินสุวรรณภูมิ อ่าระวังนะ อ่าตอนนี้เจ้านายมาถึงแล้วตอนนี้พ่อไม่เจอเจ้านายเจ้านายมาเจอพ่อเลยเร็วเฮ้ยมาถึงแล้วนะฮะถึงเมืองไทยแล้วนะฮะ แม่อยู่ไหนไม่รู้ แม่อยู่ไหนหาแม่ไม่เจอนะฮะอ่ะให้ดูบรรยากาศเป็นไงได้หลับปะ หลับนะฮะโอเคดีมากนะฮะ มาถึงเมืองไทยแล้วให้ทักทายเพื่อนๆที่บ้านกับที่นี่ด้วยนะเฮ้ย เงินกันอยู่นะอ่าโอเค
ช่วยด้วย
เป็นไงโอเคปะโอเคนะ โอเค พ่อเป็นตากล้องมาด้วยเป็นตากล้องนี่เจนี่อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยเราด้วย มันซ้ำไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ถอยถอยถังถอยก่อน โอเค slow down โอเคอ่ะ ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูป เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายนู้นก่อน หาแม่ไม่เจอ <laughs> สวัสดีครับนี่เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับเจ้านายนะฮะ <laughs> ให้พูดพูดถึง พูดอะไรถึงเจ้านายหน่อยครับ
พี่จ๋า
เจ้านาย ตอนนี้บานปลายแล้วทั้งเจ้านายเจ้าหมุดแล้วนะฮะ <laughs> ได้เลยครับได้เลยครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็มีแฟนๆมาต้อนรับเป็นจำนวนมากนะฮะวันนี้มาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมาหมดเลยนะครับก็ตอนนี้เจ้านายก็คงให้เวลาอีกสักห้านาทีนะครับถ่ายรูปเอา say hi หน่อย say hi เลยเร็ว โอ้แน่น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 มาก ฉันร้อนมาก ฉันร้อนมาก ได้ได้ได้ ได้เลย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ แป๊บนึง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  ด้านนี้ด้านนี้ นี่ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะก็มีอันนี้ นี่เจ้าหมุดเจ้าหมุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แฟนคลับใครครับแฟนคลับใครครับ แฟนคลับพ่อเหรอฮะอ๋ออ๋อ ใครร้องเพลงคนละชั้นได้ใครร้องเพลงคนละชั้นได้ อ่าเอาเอาเลยก็ นี่เพลงคนละชั้นมัน rock and roll ขนาดนั้นเลย อ่า <laughs> ไหนใครร้องเพลงเจ้านายได้ครับผมอ่า เอานะเจ้านายมานี่แล้วอ่า โอเคโอเคโอเค การอีกสอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเอาถ่ายรูปก่อนลูกลูกก่อนลูกก่อน ต่อคิวกันอยู่นะฮะต่อคิวกันอยู่ฮะแบงค์ ต่อคิวฮะต่อคิว เจ้านายเจ้านาย โอเค เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรอรอวิชัยโอ้รอวิชัยมาแล้วไป โอเคครับ อ๋อเขาบุกตะลุยตรงนี้นะ พ่อลุยละ อ่าเนี่ยแฟนคลับตัวจริงอุ้ยนี่ใครนะแฟนคลับเจ้านายนะ โอเค เอ๊ะคุณคุณเนี่ย พี่คิตตี้ขอบคุณมากสับไปรับเจ้านายออกมานะครับขอบคุณมากครับ ครับผม ก็เดี๋ยวรอวิชัยแล้วไปเลย
บอกให้เขาไหมอ่ะ
ใช่ใช่บอกแล้ว
บอกแล้วนะ
ครับ
นี่เดี๋ยว รบกวนทุกคนที่อยู่ตรงนี้ที่มีรูปเจ้านายแฮชแท็กเจมีดีด้วย
อ๋อโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายอีกที เจ บี ดี Channel ไง ได้เลยครับได้เลยครับ เจ้านายเหนื่อยแน่เลยนะเพิ่งบินลงมา เดี๋ยวนะแป๊บนึง ได้เลยลูก มามา โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมถ่ายแป๊บนึง ทำตัวไม่ถูกกับกล้องเดี๋ยวมันไม่ชัด ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ แป๊บนึงแป๊บนึงผมโฟกัสแป๊บนึงนะลุงนะแป๊บ การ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 รถมาแล้วไป โอเคไปไป ขอบคุณครับ แป๊บนึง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  นั่นแหละตามพ่อมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ชมุดว่าไงนะลูก <laughs> ถือป้ายหน่อย ระวังรถนะระวังรถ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  ได้ได้ได้
มันรู้สึกมันเป็นยัน
เจ้านายอาเดี๋ยว bye bye ยืน bye bye ยืน โอเค อายืนตรงนี้แล้ว bye bye นะโอเคครับ ได้เลยครับ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่มารับเจ้านายนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเค ขอบคุณมากมากขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคน บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยโอเค ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก ขอบคุณทุกคนมากนะครับโอ้โหมาข้างหลังเลยเหรอมาเจาะข้างหลังเลยเหรอ มาถ่ายข้างหลังเลยเหรอ โอเค โอเคโอเค เลยถ่ายเลย โอเคครับ ขอบคุณมากนะไปไปได้ไหม
ขอรูปหนึ่งได้ไหม
ได้เลยได้เลยลูก โอเค
ขอขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้เลยได้เลย โอเคโอเค โอเค
ขอรูป
เดี๋ยวนะ โอเคพ่อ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  รู้สึก ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะไปไลฟ์ต่อบนบนรถนะครับแล้ววันนี้ขอบคุณแฟนคลับเจ้านายคนละชั้นมากๆวันนี้คนไหนที่ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆการขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมาก
มันเหนื่อยแล้วให้มันพักเถอะ
เออเฮ้ยจานเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่บ้านอีกไป
มาเลย
โอเคครับ bye bye ไลฟ์อยู่นะครับยังไลฟ์อยู่นะครับ ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก โอเคครับบ๊ายบายขอบคุณครับตอนนี้เราไลฟ์อยู่นะครับก็ขอบคุณมากทุกๆคนนะครับที่ที่มารับนะอาจารย์เปิด bye bye อีกทีแล้วกันนะครับอ่า
บ๊ายบาย
bye bye ขอบคุณมากเกด นะครับผ่านไปดีนะครับกับเจ้านาย Landing Bangkok นะครับเรานับถอยหลังกันมาเจ็ดวันนะครับวันนี้ก็ มาถึงแล้วเจ้านายอยู่ที่นี่แล้วกับเรานี่ วันนี้เป็นไงเป็นไงได้นอนบ้างไหมเนี่ย ตอนนี้เจ้านายขอถอดเสื้อก่อนนะครับร้อนนะฮะ มาจากอังกฤษใส่เสื้อหนามาเลยนะครับเดินลงมาโชว์กล้ามแล้วนะครับตอนนี้เจ้านายโชว์กล้ามแต่ตอนนี้ที่สำคัญสุดเจ้าหมุดดังแล้ว
เจ้าหมุดใช่ไหมดังแล้ว
ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ติดตามนะครับ เราเอ่อขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากครับ คุณปิ่นเชิญขอบคุณนะครับ
อ๋อขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้การต้อนรับเจ้านายอย่างโอ้โหอบอุ่นมากเดี๋ยวยังไงมาเจอกัน
ครับ
เดี๋ยวไปไลฟ์ต่อ
อ่าเดี๋ยวไว้
อ่า
ไลฟ์ต่อแล้วเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องของมิวสิกวิดีโอต่อแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะฮะตัวพ่อตัวแม่ตัวลูกนะขอบคุณทุกคนมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
แล้วขอบคุณที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้ขอบคุณจากใจเลยนะนะ
ที่เป็นแฟนคลับ
ขอบคุณแฟนคลับ
ใจ
มาก
จากใจ
ใช่
มายืนรอตั้งแต่บ่ายบ่ายแล้วเชิญเจ้านายขอบคุณเลยนะครับ
โอ้
ขอบคุณครับ
แค่นั้นเอง แค่นั้นเองเลย
ไว้เจอกันใหม่ครับ
เออไว้เจอกันใหม่วันนี้เจ้านายเหนื่อยแล้วครับเพราะว่าบินมาหลายสิบชั่วโมงสิบกว่าชั่วโมงนะครับยังไม่มึนๆอยู่ มึนๆเลยมาก็ลงมาก็เจอแฟนเพียบเลยพี่มี five bro โฮ นะฮะส่วนคุณแม่เมื่อกี้ก็โดนแฟนคลับเบียดเสียดช่วงหนึ่งก็ตัวหายไปในกลุ่มแฟนคลับส่วนคนนั้นก็แจกลายเซ็นเนี่ยเดียวถ่ายรูปอย่างเดียว
ใช่ เจ้าสมุทร
เจ้าบุตรอย่างอา
เจ้าบุตรดังแล้วเจ้าสมุทรบอก
แล้วบุตรเดินลงมาจากไอ้เขาเรียกว่าอะไรบันไดเลื่อน
ฮะ
แรก
ขอบคุณแฟนๆน่ารักมากแล้วแฟนๆวันนี้นะครับมีอ่าก่อนจะก่อนจะไปแล้วกันนะพูดนิดนึงแล้วกันนะแฟนๆวันนี้ทุกคนแบบน่ารักแล้วก็มีระเบียบเป็นกันเองมากเลยอ่ะไม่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  ไม่ฉุกกระชากลากถูมาต่อคิวแล้วก็มามาถ่ายกับเจ้านายมีหลายรุ่นนะฮะมีทั้งรุ่นเด็กรุ่นผู้ใหญ่หญิงชายเก้งกวางชะนีครบเลยครับผมวันนี้
ก็คือคุณพ่อคุณแม่พาลูกมาด้วย
เออวันนี้มา
อะไรประมาณ
น้องดอมครับ
มากัน
น้องดอมเมื่อกี้ไม่ได้ say hi
น้องดอม
น้องดอม
แต่เห็นแล้วเมื่อกี้
ดอมไหนอะ
เพื่อนสนิท
ดอมดอมดอมเพื่อนนาย
เอามารับเลยเหรอ
มาแล้ว
มาโอ้น่าเสียดายคุณพ่อมาเปล่า
อ๋อเหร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 อโอ
ใช่คุณพ่อคุณแม่มาฝากสวัสดีด้วยค่ะขอบคุณที่อุตส่าห์ให้ดอมมารับเจ้านาย
้ แหละครับผม ใช่ นะฮะเดี๋ยวไว้เราจะมีโอกาสเดี๋ยวจะไลฟ์ใหม่นะวันนี้เป็นการต้อนรับเจ้านายกลับบ้านที่น่ารักมากทุกๆคนเลยขอบคุณมากๆเลยอ่ะอย่าลืมเดี๋ยวจะใส่แฮชแท็กกันด้วยนะครับใครมีรูปหรืออะไรที่ถ่ายไว้เดี๋ยวผมจะขึ้นบอกให้ใส่แฮชแท็ก
ค่ะ
เจมี
อ่ะเจ
ดี Channel แล้วกัน
มีดี Channel นะคะ
โอเคครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย